งงไหมฮะงงกับวิโรจน์นะ พอดีมีคลิปหนึ่งครับเขาไปถามวิโรจน์เดี๋ยวนี้สื่อใหม่นะ TikTok เป็นสื่อรูปแบบใหม่ในการที่เขาเรียกว่าอะไรหาเสียง นะฮะเป็นแบบคลิปสั้นๆอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ไปถามวิโรจน์ทำไมต้องเลือก วิโรจน์เป็นผู้ว่ากทม วิโรจน์เขาบอก ถ้าคุณคิดว่ากรุงเทพเนี่ยนะเป็นเมืองที่เท่าเทียมเป็นเมืองที่ คุณไม่เห็นเหรอกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่บิดเบี้ยวอะไรเนี่ยระบบอะไรบิดเบี้ยวหมดนะ คุณก็ต้องเลือกผมนะผมจะไปแก้กรุงเทพให้คนกรุงเทพเนี่ย มีความเท่าเทียมระบบ ที่ว่าเอื้อนายทุน นะมีการเอื้อนายทุนอีกต่างหากนะเอื้อนายทุนให้นายทุนทำนาบนหลังคนจน ผมจะไปแก้ระบบ ที่ระบบมันบิดเบี้ยวเพราะว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่ามันเป็นเผด็จการ <laughs> โอ้ อะไรวะ นี่มาลงผู้ว่ากทมหรือมาลงอะไรวะเนี่ย นะครับอยู่ๆก็กรุงเทพก็บิดเบี้ยวแล้ว <laughs> บิดเบี้ยวยังไงวะ กรุงเทพมันบิดเบี้ยวอะไรวะ นะ วาทกรรมไอ้บิดเบี้ยวบิดเบี้ยวเนี่ยมันชอบใช้กันจังวะ AR ก็นู่นน่ะรัฐธรรมนูญบิดเบี้ยว กฎหมาย112บิดเบี้ยว <laughs> อยู่ๆก็ให้มันบิดเบี้ยวนะ อะไรมันบิดเบี้ยวอะไรวะ <laughs> งงกับคำวาทกรรมบิดเบี้ยวจริงๆเลย นะครับเขาชอบสรรหาวาทกรรมจริงๆนะ ฮะอยู่ๆก็มาสร้างให้กรุงเทพบิดเบี้ยวนะ <laughs> โอ้ยนะ มันบิดเบี้ยวยังไงใครรู้มั้งครับกรุงเทพเขาบิดเบี้ยวยังไง นะฮะ เนี่ยแอดมิน นะ ไปเวลาขี่รถไปในเมืองกรุงเทพเนี่ยนะฮะโอ้โห นะก็เห็นนะครับคนหาบเล่แผงลอยเขาก็เข็นรถขายกันนะฮะตลาด นัดก็เต็มไปหมด นะครับคนก็ทำมาหากินคนก็อะไร นะฮะแก๊บไบค์ตอนนี้ก็วิ่งผ่านกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะ บัตรเบี้ยวบิดเบี้ยวไงวะ แล้ว เอาวิโรจน์มาแล้วกรุงเทพจะหายบิดเบี้ยวอ่ะสงสัย มันบิดเป็น <laughs> ใครไปบิดกรุงเทพไว้ นะครับกรุงเทพมันไม่ได้บิดเบี้ยวหรอกครับ กรุงเทพมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็อยู่ของมันเนี่ยนะครับแต่ไอ้วิโรจน์ต่างหากที่บิดเบี้ยวแอดมินว่า นะกับตรรกะคนพวกนี้ต่างหากที่บิดเบี้ยว อย่างเช่นไปทวงสนามหลวงอย่างเงี้ย ก็บิดเบี้ยวแล้ว จะไปเอาคนพเนจรมาอยู่สนามหลวงอย่างเงี้ยบิดเบี้ยวมากเลย นะอยู่ๆก็จะมาทำให้คนกรุงเทพเท่ากันเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยอยู่ก็เอ๊ะอะไรวะนายทุนทำนาบนหลังคนจนเอ๊ะ แล้วไปทำตรงไหนวะ ฮะ โอ้งงมากเลยอ่ะอยู่ๆก็มาทำนาบนหลังคนจนเอ๊ะ เห็นมีแต่คนจนนี่แหละไปยึดที่นายทุนไปยึดที่การรถไฟคนจนก็อ้างบอกอ้างว่าจนแล้วจนแล้วก็ไปยึดที่ตรงนั้นยึดที่ตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ บิดเบี้ยวยังไงว่ามีแต่ คนจนนี่แหละนะครับที่ไปลุกที่ใต้รถไฟอ่ะนะแล้วก็ไปลุกที่ริมคลองแล้วก็อ้างว่าจนอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใครไปทำนาบนหลังคนวะ นะแล้วไอ้ จะบอกว่ามันไม่เท่าเทียมเหรอหรือว่าไง นะ จะบอกว่าคนรวยก็รวยไปคนจนก็จนไปอย่างเงี้ยเหรอ แล้วทำไม แล้วเป็นวิโรจน์มาปุ๊บจะแจกเงินให้มันเท่ากันหรือว่ายังไง บิดเบี้ยวจริงๆเลย นะครับแต่ละอย่างโอ้